สวัสดีค่ะ อ้อมเมย์บ้านเห็ดนะคะ วันนี้เราจะให้ทุกคนมาดูเห็ดลมนะคะ เห็ดลมป่า หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเห็ดกระด้างนะคะ เมื่อวานเราเอาลงในโรงนะคะ ประมาณ500กว่าก้อน มีไม่เต็มโรงนะคะ พอดีว่าทำไม่เยอะ นะคะ นี่ก้อนเชื้อมันก็รัดตัวเต็มที่แล้วนะคะ นี่นะคะ ก้อนเชื้อมันสมบูรณ์มากนะคะ มันพร้อมที่จะลงแล้ว จะเอาเปิดดอกแล้วนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยววันที่เรามาเปิดดอกเราจะให้ทุกคนมาดูกันอีกทีนะคะ วันที่เปิดดอก ว่าเขาเปิดดอกกันยังไงนะคะ อันนี้เราก็ให้ดูก่อนที่เราลงนะคะ นี่ ตั้งแต่วันที่ 20 เดือนกุมภานะคะ นี่นะคะ สังเกตว่ามันจะมีพลาสติกถุงพลาสติกสีดำนะคะ แบบนี้เราจะใช้คลุม แล้วก็จะมีสแลมนะคะ อีกชั้นหนึ่งนี่นะคะ มีประมาณ500นิดๆนะคะ ก้อนมันจะขาวมาก ขาวขุ่นมากนะคะ นี่ ปกติแล้วเราก็จะให้ดอกมันแทงออกมาก่อนนะคะ แล้วถึงจะเตรียมเปิดดอกนะคะ นี่ แต่เราก็เอาลงก่อน อีกไม่กี่วันก็จะเปิดดอกได้แล้วนะคะ สังเกตว่าถุงมันจะหลวมๆจากเชื้อข้างในนะคะ ไม่ชัดนี่นะคะ ถุงมันจะหลวมๆนะคะ อันนี้มันจะเป็นไอ้น้ำแสดงว่าเชื้อมันเริ่มรัดตัวแบบเต็มที่แล้วนะคะ นี่สำหรับใครที่อยากจะซื้อก้อนเห็ดลมนะคะ มาเปิดดอกเองนะคะเราก็สามารถติดตามช่องของเราได้นะคะ ว่าเปิดยังไง เพราะว่าเห็ดลมนี้เราก็ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็จะทำให้ทุกๆคนได้ดูนะคะ ว่าเขาเปิดดอกกันยังไงนะคะ ซึ่งเห็ดลมมันเป็นเห็ดที่ค่อนข้างมีราคาสูงตามท้องตลาดนะคะ ถ้าเกิดว่าทำได้เนี่ยมันจะสร้างรายได้ให้กับเราได้เยอะมากนะคะ นี่เอาเป็นว่าคลิปต่อไปนะคะ เรามาชมกันว่าการเปิดดอกจะเป็นยังไง ฝากติดตามช่องอ้อมเมย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ